สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ พบกับช่องเสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดแป๊ดค่ะ วันนี้ เช้าวันที่สิบ ห้านะคะ กันยายนสองห้าหกห้า อันนี้ก็จะเห่อของใหม่เป็นธรรมดานะคะ ก็ได้รถมาใหม่ก็ล้างเองเช็ดเองเช็คเองทุกอย่างนะคะ ก็จะเห่อเห่อไปหน่อย
เอออะไร
ก็เห่อรถใหม่ไง
ก็ แบบนี้แหละ ทำแล้วมันมีความสุขอ่ะ ทำแล้วมีความสุขก็ทำไป แบบนี้ทุกคันไหม ฮะ
ทุกคัน
เออแบบนี้ทุกคันไหม
อืม ก็ได้มาใหม่ก็จะอย่างเงี้ย ทุกคันเลย
ก็มันดูไม่สะอาดตาน่ะ มันดูไม่สะอาดตา มันรก มันเปื้อนจระบีหมดเลย มันเลยต้องชโลมเนี่ยชโลมน้ำยาไว้ ให้มันกัด อันนี้เรียกว่าชโลมไว้นะ ชโลมไว้ แต่เราต้องถูด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ถูอ่ะคราบจระบีมันจะไม่ละลายครับ เนี่ยเราต้องถูไว้เงี้ย ถูถูถู ให้มันทั่ว ทิ้งไว้สักยี่สิบนาทีครับ เราก็มาถูอีก ทีนี้มันจะถูง่ายเลย น้ำยามันจะกัดจระบี ไอ้พวกคราบดำๆเนี่ย มันจะกัดละลาย เราก็ถูง่ายครับ เห็นไหมนี่ นี่เริ่มละลายแล้วนะ มีหมดเลย ทั้ง ยางพาราก็มีครับ เวลาเขาย้ายอ่ะมันโดนพวกกิ่งยางอ่ะ แล้วมันเกาะครับ ผมชอบอยู่แล้ว ถ้าเอารถเข้าบ้านก็ต้องล้างอ่ะ ต้องล้างให้สะอาดครับ ชอบสะอาด มันดูแบบ สบายตา เอาหน่อย ครุครุ
ใช่อีก อืม ไม่
ครุให้หน่อย
<coughs> มันจะหยดใส่หัวไหมเนี่ย หยดนะ จะไปโรงเรียนแล้ว เอ้า น้ำยาใส่อะไรบ้างนี่ ผสมอะไรบ้างนี่ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
โซล่า โซล่ากับน้ำยา
น้ำยาอะไร
น้ำยาล้างห้องเครื่อง
อืม
โอเค
ระวังตกนะ
ต้องซื้อบันไดมาแล้วอันหนึ่ง ถึงไหมนี่
ถึง
โอ้ไม่ถึงเลย
ก็ขาสั้นไง เลยไม่ถึง
นี่ดำๆอย่างเงี้ยเห็นไหม อุ้ยมีสายซึมมันนึงเลยไม่ได้ดูนึง นี่ข้างบนนี่ เดี๋ยวสั่งให้เขาส่งมาให้
ดูได้ยังไงว่ามันซึม
นี่ไง สายนะ
อ๋อ มีรอยน้ำมันหลุดมาใช่ไหม
โอ้ย ปวดมากเลย
แล้วคันนี้เป็นไงบ้างเนี่ย อืม
รถมาแล้ว
รถนักเรียนมาแล้วค่ะ รถนักเรียนมาแล้ว เป็นเวรขึ้นรถรับส่งค่ะ ขึ้นรถรับส่งไปรับเด็กๆนักเรียน
รถแรกอะไรนะ รุบอก
<laughs>
เหมือนรถรุเลยอะ
เด็ก เด็กแหลกคู่ติ <laughs>
รุแรกอะไรนะ
นี่แหละแบบนี้แหละมันปลอดภัยมองเห็นทุกคน
ฮะ
มองเห็นทุกคนมันปลอดภัย แล้วจะเอาสายน้ำมาฉีดแล้วบัดนี้
ไม่ก็ทิ้งไว้ก่อน ประมาณยี่สิบนาทีแล้วก็มาถูอีก
เออ
นี่เห็นไหมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันแข็งตัวแล้ว
อืม
เราต้องถูชโลมไว้ยี่สิบนาทีแล้วมันจะกัดไง
อืม
ถ้าเราถูอย่างเงี้ยอะไรมันไม่ออกง่ายหรอก
อืม
ทิ้งไว้สักยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ มันจะเปื่อย ตอนนี้มันจะเปื่อยพอเรามาถูปุ๊บมันถูง่ายเลย
อืม
ถ้าเราล้างแบบถูอยู่อย่างเงี้ยมันก็อยู่อย่างนี้แหละ คือเราต้องชโลมไว้ไง พอมันโดนแดดปุ๊บมันจะร้อนมันจะละลายพวกเนี้ย เนี่ยพวกคราบดำๆเนี่ยละลายหมด
ออกหมดไหม
ออกหมดเลยเนี่ยพวกเนี้ย เกลี้ยงเลย นี่ มันออกหมด อันนี้ชโลมไว้ก่อน
อืม
เรียกว่าชโลมไว้
ชื่ออะไรนะ รถคันนี้ชื่ออะไรนะ
เจ้าเงินล้าน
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 ใครตั้งให้นี่
เอฟ ซี แหละตั้งให้
อืม
เอฟ ซี บอกเอาเจ้าเงินล้านด้วยชื่อมันเพราะดีอะ
อืม
เพราะดี
เจ้าเงินล้านโทรหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เสี่ยตินด้วยนะคะ พบกับเจ้าเงินล้านใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ